ตัวเลขภาษาจีน 1001 ถึง 100 ล้าน 千千 พัน 一千 1,000 二千 2,000 三千 3,000 四千 4,000 五千 5,000 六千 6,000 七千 7,000 八千 8,000 九千 9,000 万万 หมื่น 一万一万 10,000 二万 20,000 三万 30,000 四万 40,000 五万 50,000 六万 60,000 七万 70,000 八万 80,000 九万 90,000 十万十万 100,000 20万 200,000 30万 300,000 40万 400,000 50万 500,000 60万 600,000 70万 700,000 80万 800,000 90万 900,000 100万 100万 1ล้าน 200万 2ล้าน 300万 3ล้าน 400万 4ล้าน 500万 5ล้าน 600万 6ล้าน 700万 7ล้าน 800万 8ล้าน 900万 9ล้าน 1000万 1000万 10ล้าน 2000万 20ล้าน 3000万 30ล้าน 4000万 40ล้าน 5000万 50ล้าน 6000万 60ล้าน 7000万 70ล้าน 8000万 80ล้าน 9000万 90ล้าน 一亿一亿 100ล้าน ต่อไปจะเป็นการอ่านจำนวนที่มีเศษข้างหลังนะคะ ก็คือต้องระวังเลข0กับเลข1ค่ะ เช่น 1001 เราจะไม่อ่านว่า 一千一 แต่จะอ่านว่า 一千零一 การอ่านศูนย์ตรงกลางนะคะ เราจะอ่านแค่เลขศูนย์แค่ตัวเดียว ต่อให้จะมีเลขศูนย์2ตัวอยู่ตรงกลางก็ตามนะคะ เช่น 1002 เราจะอ่านว่า 一千零二 1008 เราจะอ่านว่า 一千零八 และถ้ามีเลขศูนย์อยู่ตรงกลางแค่ตัวเดียว เราก็อ่านไปเลย อ่านเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือ 一千零十 1010 1013 1013 แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ การอ่านเลข 1 เราจะอ่านเลข 1 ของหลักที่อยู่ข้างหลังด้วยนะคะ เช่น 1,100 เราจะไม่อ่านว่า 一千百 แต่จะอ่านว่า 1100 และ 101,000 เราจะไม่อ่านว่า 十万千 เราจะอ่านว่า 10万零一千 แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆลองไปคิดดูนะคะว่า 12万 คือจำนวนเท่าไหร่นะคะ คำตอบเราจะใส่ไว้ข้างล่างคลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ